โอ้ มาแสดงความดีใจกับเสียศูนย์ครับ เอ้า เดี๋ยวไปดูดิ อู้ทำไมมันเดินเร็วแท้ เอ้า เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้น เอ้า แบบไหนนั่นน่ะ เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้ดูขึ้นที่ชันๆครับ เออนี่ไม่ใช่ธรรมดา แรงจัด โอ้ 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 โอ้บิดตัวเหมือนรถเกี่ยวเลย อันนี้เป็นดินหรือเป็นลูกรัง ดินลูกรังเหรอหรือแบบไหน ดินผสมลูกรัง โอ้ คันนี้ก็ทำเครื่องมาใหม่ก็ เร็วแรงครับ ไม่ติดครับ เดี๋ยวให้เสียคิดก็พ่วงให้
ตาตากันเอานิ้วมาเชี่ยโมเดิน ยืมไปนะ เดี๋ยวกันกินออกโมดิ
เออปิดประตูด้วย โอ้โอ้ แรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองบิดตัวเหมือนรถเกี่ยวดูหน่อยดิ บิดนี่แหละบนนี่แหละ <laughs> อู้เอา เอา โอ้โห อือเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยเนี่ยเออ โอ้สุดจัดครับสุดจัดเน่ เดี๋ยไม่มีควันเลยโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอ้ เออเนี่ย โอ้ โอ้โอ้ดูเดินดูเดิน อือ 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 โอ้ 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 ดูครับดูครับ โอ้โอ้ย เออ แจ๋วครับแจ๋วเอ๊เป็นไงเนี่ยเป็นไง เออไม่ใช่แต่รถเกี่ยวฮะรถแมคโครก็ได้ เอ๊พอ โอ้เด้เด้เอาเด้ เออ เออ เอาพอ โอ้ อ่ะอ่ะ ไปเลยไปเลย
ไวจัด
<laughs> ทำเครื่องมาใหม่นี่ไวเลยใช่ไหมโอ้ เออจะ โอ้ หมุนตัวเหมือนรถเกี่ยวเลยครับ โอ้ โอ้ เออ ยังไงครับ เนี่ยเขาว่าอะไรนะ รถเก่าแต่แจ๋วแต่เจ๋งเออ โอ้โอ้ โอ้ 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 ดูครับดูครับ เด็กคิด อ่ะเอาอืออือ โอ้ <laughs> มองแล้วมองแล้ว <laughs> มองแล้ว <laughs> โอ้ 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 เดี๋ยวต้องไปถามระบบดูหน่อยโอ้แรงเลยตั้งแต่ทำเครื่องใหม่มาใช่ไหม
ลองดูลองดู
ปั๊มเดิม
เออหมด
แล้วแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
คีบ เดี๋ยวจะใส่หัวคีบแล้ว
อ๋อนี่ช่างเขาเดินระบบเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็แค่อ๋อต่อเข้าตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
สายสองเส้นนี้ติดคีบ แล้วก็ใช้ตัวนี้ขับเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิม
คือว่าเราจะนั่นเราก็เปิดก๊อกใช่ไหม
ครับเปิดก๊อกเหมือนเปิดน้ำเลย
เปิดมาทุกตัวเลย
เปิดบางตัวมั้ยสองตัวนี่แหละจำไม่ได้
อ๋อนี่ใครมีไม้ยูคาซื้อไม้ยูคา
ซื้อยูคามาอย่าง
อ่าไม้ยางไม้ยูคามาขายเลยครับเสียศูนย์ทุนเยอะ
ครับ
ซื้อในราคาตันละเท่าไหร่ บอกเขาหน่อย
เดี๋ยวเปิดก่อนครับ
อ๋อต้องดูราคาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อ่ะต้องดูราคาอีกทีหนึ่งครับ
แรงจัดเลย
เสีย
<laughs>
อย่าทำมันแรงรถมันแรงอ่ะทำมันแรงมันอันตราย
ถ้าเราไว้ยกเตะไม้โอ้ยาว
เออ
ไปได้ยาว เราซ่อมถึงหนอครับ
ใช่ไหม อันนี้จะล่องอย่างเดียวใช่ไหม
อืมถึงหน้าลินก็วิ่งดินแหละ
อุ้ย มันจะมันถ้ามันมีงานถ้ามีงานก็ค่อยไปเนาะ
จ้างจ้างคนไป
จ้างใครไปก็ไปเองนั่นแหละ
จ้างเขาไป
ไม่ต้องจ้าง
ทำไมอ่ะ
ไปเองเลยสนุก เชื่อ
<laughs> อยากไปอยู่เรื่องสนุกอะสนุกแน่นอนแหละ
เฮ้ย ไปไปเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไป
ครับ นั่นแหละ
วิ่งไปส่งตรงนั้นตรงนี้อุ้ยเห็นนั่นเห็นนี่สนุกจอดกินข้าว
ตรงไหนอร่อยกินตรงนั้นนะ
เออเราตอนเที่ยงเราก็จอดกินตอนเช้าเราก็จอดกินหรือจะไปแบบไปเร็วมาเร็วก็ได้ แต่เราอย่าไปเร็วมาเร็วเลย
วิ่งเจ็ดสิบพอวิ่งริ้วๆเลย โอ้น้ำเอหยดดีแท้
หยุดเย็นเนาะ โอ้ เออ อันนี้ขับเองไอไอขับมาจากนู้นไหม
ครับเมื่อวานก็ไปย้ายรถเกี่ยว
นี่แล้วนี้จะไปส่งที่ไหนรถ
ไหนครับ วันย้ายรถเกี่ยวมาส่งให้ป้าทิน
เห็น อ๋อ
ถึงที่โกดัง
แล้วเห็นป๋าบอกว่าจะไปส่งรถที่ไหนอีก
ไปเอาถังน้ำมัน
พอไปเอาทางทางที่ไหน
ถังอยู่ลำปลายมาศแล้วก็อีกสองสามวันก็ขึ้นอุดร ส่งรถเกี่ยว สองคัน
อ่า
วัยรุ่นนำเที่ยว <laughs> อยู่แต่ตามป่าเนาะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เออแจ๋วเลย โอ้โหสนุก ไปเถอะ สนุกสนุก
เที่ยวบ้างอะไรบ้าง
อืม
รถเราเองเราไปเอง
รถเราเองเราไปเองเราไปขับไปเรื่อยๆมองเห็นนั่นเห็นนี่เอ้ยมันไม่ยากหรอกทางทุกวันเนี่ยวิ่งง่าย
วัยรุ่นทุกวันนี้ก็ยังมีแรงพอจะสนุกอยู่เนาะ
ใช่
ครับ
เออ
ทำทำ มีหลายอย่างให้ทำเลยดีแล้ว
อืม
มัน มันไม่น่าเบื่ออยู่บ้านมันเหงา ขายของไม่เป็น ขายจุกจิกไม่เป็นกับอื่น
เดี๋ยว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  ใครขับหกล้อบ้างครับขับหกล้อพอที่จะ
ครับ
ดูจากล้างดูจากอะไรแบบนี้
ไม่ค่อยอยากแนะนำหรอก กลัวผิดพลาดมามันจะยาก
มีแต่แรงๆป่ะ
มันแนะนำไม่ได้ ต้องหาเอง <laughs> เวลาเป็นปัญหามามันยากไง
มันไม่ใช่รถเสียเรื่องปกติ
ครับนั่นแหละ เรา ทุกวันนี้มันมีข้อดีข้อเสียหมดเลยทุกคนนั่นแหละ
นั่นแหละคือคือ
ไม่มีว่า
รถเสียมันเรื่องปกติแต่ก็คือให้ให้รู้แค่ดูเป่ากรองอะไรแค่นี้พอ
ครับ นั่นแหละ
เออ
รถก็มีแค่นั้นแหละเป่ากรองอัดจระบีดูน้ำก็พอแล้ว
เออนั่นแหละเป่ากรองเติมน้ำอาจารบีแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้ามีเอารถจอดนี้
ห้ามทำทุกวันเลย
เอารถจอดนี้
หน้าเลี้ยงเนี่ยได้งานเยอะ ช่วงนี้มันมันกระเทิน
ก็นั่นแหละ
สงสารเหมือนกันแหละเวลามาน่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเปลี่ยนไรจนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้ยไปเป็น
หน้าเล้งเอ้าหน้าเล้งก็ยังไม่ได้หักค่ารถกลับไปเรืออยู่มั้งสามหมื่นนี่นะ สองสามหมื่น
เพิ่งวิ่งงานกี่วันสองวันสามวัน
ไม่ถ้าหน้าเล้งนะพวกผมวิ่งมานะมันก็ได้เยอะอยู่
นั่นแหละ อืม
ว่าเราเคลียร์ให้เป็นเดือนไง
ใช่
ได้เก็บได้ไม่ได้เราแล้วแต่ชะตากรรมเราทีหลังอีกเลย <laughs> ยังเก็บไม่ได้เลย
<laughs> มันอย่างนั้นแหละ
แกหกล้อเอาไปหมดแล้ว นั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม